โดดตู้แล้วตื่นเลยสัส
ฝั่งซ้ายแต่ต้องห้องสมุด ซ้ายปิด
อันไหนเปิดอะพี่
ขวาเปิดขวาเปิด
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เอาไอ้มาวินไอ้มาวินมึงทำอะไร
แล้วนึกว่าพี่แบบมันไล่พี่หนอต่ออยู่แล้วแบบไม่ทันได้ไอ้นี่เลย
<laughs> ไอ้สัตว์
คือกูว่าเข้าตู้หล่อแล้ว
มันเดินไปไหนดู
มันไปกลางแมปเลย ไม่ใช่สวยธรรมดานะแม่งโคตรสวยอ่ะ
ตีของตกนะที
แล้วใครใส่ leader วะ
ก็ออกมา
มึงใส่ทำไม ไอ้ห้องเทพห้องเทพออกมาไอ้ห้องยาว รอบยาวมาเลย
ของโต๊ะ
ห้องไหน
ห้องสมุดมาเก็บให้กูคนนึงตรงรอบไม้
เออเดี๋ยวกูขึ้นไป
ขึ้นมาเก็บเลยกิจกรรมนี้
รอบยาวรอบยาว ไม่ไล่มั้งเนี่ย
เออกูบอก
มีบูนโอ้โหข้างล่างเป็นคนลงข้างล่าง
เก็บยัง
บอด
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
มันก็ไปเก็บได้บอดหนักบอดหนักอัฐาลมบอดหนักอัฐาลม
เดี๋ยว
เฮ้ย มันไม่ไล่กูนะ
สัตว์เลย เจอกูตู้ล็อกเกอร์ไอ้เหี้ยดีนะออกทัน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
กูว่าอ้อมไม่ทันนะ
เอาหัวไปก่อนโอ้โหหวย
กูว่า
มาวีนิว
ไม่ตันเกมอย่างกาก
เอ้ยพี่นาตออยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ยโอ้โห
มีบูนมันเห็น
กูก็วาดระแวงอยู่เนี่ย
ว่าระแวง
<laughs> มาอะไร
อยู่กูห้องเดียวอยู่กูห้องเดียว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวคิว
โดนดึงหลังไว้ทีเดียวอ่ะระแวงเลยสัตว์
ผมอยู่ห้องยาเนี่ยมาปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามโทมัสแล้วยังไงก็ต้องบังคับเดินระวังจกอย่างเดียวมันยึกลองมันยึกยักนะมันรู้
เอ้ยเฮียมันยึกยักจริง
มันรู้มันรู้มันรู้
เออมันรู้
มันยึกยักจริงมัน
ไอ้กูร้องเทพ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 ไอ้โทมัสกู
ห้องเทพตู้ไหนตู้หน้าต่าง
ต
ใช่โทมัสปะ
หรือตู้
ู้หน้าต่างตู้หน้าต่างตู้หน้าต่างตู้หน้าต่าง
ใช่โทมัสปะ
กูรอไอ้ตู้หนึ่งตู้ไหนตู้ไหน
อยู่มีสองตู้เลยมีสองตู้เลยมีสองตู้เลยโอ้ยังไม่ทัน
โอ้ยยังไม่ทัน
ติดไม่ชัด
เป๊ะไหมวะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไม่ทันได้ส่ง
ไอ้มาวินมึงรอเลยตู้นั้นอ่ะ
ได้ครับ
ขาว
กูบล็อกอะกูบล็อกไม่ออกอะ
ไอ้เพจหวัดระแวงวะ
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูโดนกูไอ้สัส
นี่
ไอ้ผมไปช่วยผมช่วย
กูช่วยแล้ว มาอัดรู้กู
เดี๋ยวผมมาเครื่องนี้ก่อน
อัดรู้ไว้นะอัดรู้ไว้นะ บล็อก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 
ฟัง
เอา
สวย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  เล่นไปเลยเล่นไปก่อนเล่นไปก่ เล่นไปก่อน เออ รอบยาวนะมัดรอบยาวรอบยาว เฮ้ยล็อกเกอร์ดีกว่าล็อกเกอร์เดี๋ยวคนรอล็อกเกอร์ดีกว่า
ล็อกเกอร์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 
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ดีกว่าล็อกเกอร์ดีกว่า
ไปออกสองคนมึงออก แล้วมันก็ตีมึงฟรีไอ้เหี้ย ไปสวยสวยกูลุกกูมีลุกมีแทงอ่ะไอ้เม็ดเนียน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  ล็อกเกอร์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 
ล็อกเกอร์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  เดี๋ยวมันก็จะยึกยักตู้นู้น
พี่อยู่ตู้แรกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ล็อกเกอร์พี่ตู้แรกเลย
มันมาช่วยมันมาช่วย
โอเค
มันไม่ไล่อ่ะเนี่ย
ป่วยเจอกูไอ้เหี้ย
ผมมาล็อกเครื่อง <laughs> มาดิมาดิ
เด็กอยากกับมันน้อยกำลังไปฮะ
ห้องยาวห้องยาวห้องยาว
เฮ้ยฮิวฮิวฮิว
กำลังไปฮะ
เดี๋ยวมันต้องโดนตู้ยาวก่อน
ยัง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 
มาวินล็อกเกอร์มึงเลี้ยวจากห้องยาวเลี้ยวขวามาดิ
ได้ครับได้ครับ
เออเลี้ยวขวามาวิ่งตรงไป
เอาไม่เอาตีทิ้ง
ไอ้ธรรมะมันมีโดดใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยนึกว่า
ไม่มึงรอเดี๋ยวกูฮิวเองมึงรอโดดเออเห็นมาไอ้เมธมาโด
เฮ้ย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 
ด
ไม่ได้ออก
เอ้า
เข้าไม้เข้าไม้
ไม่ได้
เนี่ยข้างบนว่ะชั้นล่างมี
โอ้โห ไหนธรรมะรอช่วยเลยมาวิน2เฟสละ
แปลก
ป่วยเมื่อกี้ไม่โดดไอ้สัส
ไม่เมื่อกี้กูเพิ่งเข้าไอ้สัส
overcharge
โถ่เหี้ย
ไปเบรกรอบอย่างหน่อยเบรกรอบไอ้ยไอ้ อยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่เอากูแล้วไอ้มัดอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันโดนกู
มันอยู่
มันโดนกูพี่เอกจ๋าพี่เอกจ๋าบอดอีก
เบรก
มาผมเข้า
โดนพี่เอกจ๋า โดนพี่เอก
ห้องล็อก
ห้องยาว
จ๋า
เกอร์ห้อง
แล้วผมเข้าห้องยาวแล้วผมเข้าห้องยาวแล้ว
โดนพี่เอกจ๋าอีกโดนพี่เอกจ๋าโดนพี่เอกจ๋าป๊อปมีป๊อปมามีนี่มีป๊อปกับมี overcharge มีป๊อป overcharge
ห้องล็อกเกอร์พี่ห้อง
โดนพี่เอกจ๋าไปหนึ่งดอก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 โดนไปหนึ่งดอกอ่ะเอาดิกูโดดนะ กูโดดนะกูโดดจริง กูโดดจริงคนเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ผมอยู่ห้องยาวอยู่ห้องยาว
กูโดดกลับ กูโดดจริง กูเก็บไปฉายก่อนแล้วกูโดนหมายไปฉายฆ่าใครจะแตะ
ห้องยาวห้องยาวพี่ห้องยาว
ได้ครับได้ครับได้ครับมาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับมาครับ เอาดิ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  อะไรอะไรอะไรกลัวแล้วสองกลัวแล้วสี่กลัวแล้วสี่กลัวแล้วสี่กลัวแล้ว
ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์พี่
ไอ้เหี้ยกด
มันรู้เราตอนปล่อยมันแบบมันคามาเลยเว้ยมันรู้เว้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็แม่งเปิดมาจุกเลยก็ว่าตายใจ
มันป๊อปไอ้สัตว์ตรงเนี้ย
Overcharge ด้วย
เพราะฝั่งขาวแต่ของตก
overcharge overcharge
ไม่ใช่ผมตกหน้าตู้นะ เนี่ย ก็
ไปเก็บไปเก็บ
คือมันมา
ไม่ไล่กูแล้วนะเฮ้ยกูต้องมาปั่นแล้วเดี๋ยวตายกันหมดนายจะตายกันหมด
เฮ้ยเอ้ยเก็บไปฉายหน่อยรอบข้างๆมุกพี่โดนเลย
ไปเนี่ย
ได้เห็นแล้วเห็น เออเดี๋ยวไปฮอเดี๋ยวไป
อยู่กับใครอ่ะ
ชั้นสอง
อยู่กูอยู่กูมึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูก็เลยมึงกูมึงก่อน
ไอสัตว์อยู่กูเอ้า ไอ้ธรรมัสอยู่ไหน
ไปต่อห้องบุญนะ
ขวาอยู่ขวาเราเล่นขวาให้
อยู่บันไดน่ะ
ตู้บันไดเฮ้ยเย็ดแม่ไม่ทัน
ขึ้นมาเดี๋ยวกูขึ้นมา
ใครอยู่หอนะมาวินมาดิ
มันไล่มึงเหรอ
มึงรีบปั่นเออ
อยู่ห้องหมด
ตู้บันไดตู้บันไดเมื่อกี้ตู้บันได
รอบไหน
เออรู้เห็น
เมื่อกี้ มา ทิ้งมันอ่ะ
ทิ้ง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  ไอเมดระวังนะมึง
เออ
ชิบหายแล้วนะถ้าเจอ
หวยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ผมว่าผิด
ไอ้น้ำมันอยู่ไหน
อยู่ฮอกันหมดเลยมาพ่อมา
ไปมา ไอ้โทมัสตู้นี้
ตู้เดิมใช่ไหม
ตู้บันได
กูปั้นก่อนห้องล็อกเกอร์
ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวา โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออมีสิทธิ์ได้พี่ตรงนั้นอะ
อุ้ยโอ้โหไอ้สัตว์ อยู่ดีๆก็หันทางนั้น
ผมว่าปั่นก่อนเว้ย รอดได้แล้วก็โดดท้ายเกมหนักๆเลย
รอดได้เล่นปกติก่อนอันเนี้ย
โอ้โหอยู่บนหัวกูเนี่ย
ไอ้ใหม่ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเหี้ยหวย
แป๊บนึง
ไปสอง
ผมได้จุด
หวยพลาดเฟสแรกไอ้เหี้ยเออ
เดียวโอ้
ฮิว
อยู่ที่อะไร
เฮ้ยพ้องเหรอ
มาแล้ว
เอาต่อเอาเครื่องตรงนั้นเลยอะเครื่องในห้องนั้นอะ
ได้ผมปั่นอยู่
ไอ้เหี้ยโทมัส
อุ้ยที่มันแทงหลังไปแล้วนี่ว่า
แทงหลังไปแล้วด้วย
ตายพี่นอนไม้นะ
เรียบร้อยไม่ทันหรอก
ได้เดี๋ยวปวดให้เดี๋ยวปวดให้ได้ลุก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  จะทันไหม ทันดิ
ลุกได้ลุกนะ ไอ้เมฆเข้าตู้มึงเห็นไหมมันอะมึงเห็นไหมเข้าตู้มันอะ
ตัว หน้าต่างประตู
เดี๋ยวตายไปเจอเดี๋ยวตายไปเข้าตู้มัน
ไม่รู้
ลองมันรู้นะไปวนหน้าตู้อะ
เอ๊ะผมนอนไว้ผมไม่รู้เองอยู่
จึงปังมากเลย
กูไปเลยกูไปละ
บอดไปด้วย
มารีกรุ๊ปได้ด่านฟ้า
ลงไปพี่ เฮ้ยมันขึ้นไปพี่มันเข้าเฟสแล้ว
เอาคนหนึ่งเสร็จคนหนึ่งเสร็จคนหนึ่งเสร็จ
มันไม่เห็น
มา วิ่งยาวไปไม้หนูดิวิ่งยาว มึงไม่วิ่งยาวมาไม้นี้โทมัส
มันไม่เซฟผมจะไปข้างล่าง
มาเลยพี่
ฮิว
ไอ้
ผมมาได้เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่มีแผ่น
พี่จะจอยฮิวผมเลย
ไม่ไม้เซฟอยู่อ่ะ
เซฟ
ที่ตู้บันไดนี่ไม่ได้เหรอ
ได้โดดได้ตู้บันไดยังไงก็บังคับโดนเหมือนกัน ขึ้นบันไดมาก็โดนเลยโทมัสกูอยู่ตู้บันไดสองคนเลยอะ
ไม่โทมัสอ่ะ
ถ้ามาขึ้นมาได้ตู้บันไดสองคนเลย
ยากนะ
มา เมดไปหาปั่นซ้ายดิ
ตามเหรอ
ไอ้เมดเดี๋ยวกูไปกูไปมึงละ
ไอ้เหี้ยไม่ตาม
มันไล่ใครอ่ะ
ไล่กูไล่กูเอ้ยไม่เอาไล่โทมัสไอ้โทมัสหามึง
ได้พี่
ใช่หรอ
ใช่
ปั่นก่อนเหี้ยระแวงชิบหาย
ดีครับดีครับ สวัสดีครับ
เครื่องเดิมผม
เข้าไปข้างในไม่ได้นะเว้ยเล่นกับตัวเนี้ยไอสัตว์ตายนะ ตัวบากาแมปได้ปะ
เดี๋ยวจะไปห้องเทพอ่ะ
ห้องยาวห้องยาวได้ปะ
ได้ได้
ได้แล้วได้แล้วผมได้แล้วได้
มาห้องมาห้องยาวมาห้องยาวห้องยาวห้องยาว
ห้องยาเสร็จแล้วห้องนี้ต่อไป
ห้องยาวห้องยาว
กูอยู่ห้องล็อกเกอร์ อยู่ห้องล็อกเกอร์พี่
นี่อ่ะ
ผมต่อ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 
บล็อกไว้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 บล็อกโอเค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 
ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์
ไม่ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป ปึ๊บ
ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์
นี่ไงเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเมย์เอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยทำไม
ไอ้สัตว์กูไม่ได้กดชิป
ธรรมัสวิ่งไปห้องเทพวิ่งไปห้องนี้ดิวิ่งไปห้องล็อกเกอร์ดิไอเมย์อยู่ห้องล็อกเกอร์อะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
ฮิวฮิวฮิวธรรมัสฮิวตรงนี้แหละฮิวตรงนี้แหละฮิวตรงนี้แหละมามึงไม่ต้องออกมาดิมึงออกมาทำไม
ไอ้เมย์อย่าออกมาดิ
เดี๋ยวมึง
ไม่หิว
ไอ้ธรรมัสมึงเข้าไปรอเดี๋ยวกูฮิวไอเมย์มาเมย์มาเมย์มา
เออผมรู้
อยู่ไหนห้อง
ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ใช่ไหม ผมโดดมาผมโดดมา
เออโดดให้คุ้มอ่ะ
ไอ้ที่พังเดี๋ยวแม่งระแวงละ
คุ้ม donate ครับใคร donate โดดตู้อ่ะ
เอ้ย ของจริงว่ะเฮ้ยพี่มาไอ้เหี้ย
ไอ้มา วิ่งมา สวยหนีหนีหนีกูเองไปไอ้เหี้ยเมย์กูจะตายไอ้เมย์อยู่นิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งตรงไปวิ่งไปวิ่งตรงไปดิไม้ข้างหน้ามี
ไอ้เมดแล้วมึง ไอ้เมดแล้วมึงไม่ไปซอกขวามึงไปซอกซ้ายทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส
หยุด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  หยุดหยุดหยุด รอบยาวรอบยาวกูโดดได้รอบยาวกูโดดได้เมย์โดดได้เปล่า
ไอ้เหี้ย เออ เจ้าได้เจ้าได้
เฮ้ยโอ้โห
มา
พี่
เหี้ยผมจะล้มรอบยาวอ่ะ
เอ้ยโอ้โหไอเมย์พ่อ
โอ้โห
โอ้
มา
แม่งเลย
โห
มึงอยู่ไหนล่ะไอเมย์มึงไป ไปวิ่งไปไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยมีไม้มีไม้มีไม้
กูยัดเลยสัตว์กูไม่สนกูไม่กลัว
พี่
ไอ้เมดเอาดังที่ฝ่าย
กูเข้าตู้เลย
เข้าดังเลยนะ
กูเข้าตู้เลย แม่งเจอกู
เฮ้ยเอ้ยมันจะจบแล้วนะฮัลโหล พี่บุญผมอยู่ฝั่งนู้นเออข้ามไปก่อน
บอดบอดบอดนานบอดนาน กูเข้าก่อนกูเติมของ
เฮ้ยสวยสวย
สวยสวยโดดได้นะกูโดดได้นะห้องรอบยาวกูโดดได้กูโดดได้
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
โดดได้ของกำลังจะเต็มด้วยโอ้ไฟฉายกูใช้คุ้มกูเติมแล้วเติมอีก
เดี๋ยวไม่
กูปั้น
ฮิวธรรมัสฮิวธรรมัสฮิวธรรมัสฮิว
อยู่
ไอ้มา
มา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 
ไปมันรู้รอบเนี้ย อันแน่อันแน่ อันแน่ มึงอย่ามาเจอกับกู มึงอย่ามาใช้มาเลี้ยวขวาไปมีไหม
ตรงนี้แผ่นหนึ่ง
มึงอย่ามาเชิงกับกู
ไม่เล่นไม่เล่น
มึงเจอกับคนอื่นได้มึงอย่ามาเชิงกับ
ไว้เก็บตู้เก็บให้หน่อยตรงไม้รอบยาว
ไปรีของได้ไปรีของได้รีในมิติ
ไปฉายไม้รอบยาวเก็บให้หน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ปันส่วนนะ
เก็บแล้วครึ่ง
ตันได้กูต่องได้ถ้าตันกูต่องได้
หมดเข้าปะเนี่ย กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูดาว
อยู่รอบยาวอยู่รอบยาวมาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
หมดกำลัง โดดกลับมากูบล็อกถ้าโดดกลับมากูบล็อกได้นะสวยงั้นไปเลยงั้นวิ่งไปหาต่อเลย
เออสวย
ไอ้เหี้ยมันเอาต่อมันเอาโทมัสต่อ
กูมานะรอบยาวมาได้อีกเปล่า
ก็มาอีกดิมาไอ้สัตว์ก็มาดิ
ได้เปล่ารอบยาวอ่ะ
มาได้มาดิ
มา
แม่มาดิ เดี๋ยวกูไปรอล็อกเกอร์เลยเดี๋ยวกูวิ่งไปรอล็อกเกอร์เลย ตายก็ตายไอ้สัตว์ ตายก็ตาย
ไปรอล็อกเกอร์ไปรอล็อกเกอร์เลยรอล็อกเกอร์เลยบอลนั้นหน่อยบอลนั้นเดี๋ยวกูยืนบังรูบังรูอุลรูอุลรูนู่นนู่นไปตรงนู้นไปตรงนู้นมาไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้ออกเฟกก่อนน้องท่านจะมาต้องออกเฟกก่อน ไอ้โนมาสมึงหลงกลไอ้คุณมึงไม่นิ่งอ่ะ
เรียกผมคาจิตู้
มึง นี่ไอ้ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงไม่นิ่งเลยโอ้โหมึงกากเกินโดดตู้โอ้โห
โอ้ยอดีมาอยู่แล้วเย็ดแม่
ไอ้ใจมึงไม่นิ่งเลยเว้ยโนมาสเอ้ยใจนิ่งๆเลยน้องจะโดดตู้อ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ยใจไม่นิ่งจริงว่ะ
พี่เอกห้องเทพห้องเทพว่าพี่เอก
ไม่พี่แล้วมันรู้
ไปเสร็จนี่แล้วต้องเข้าตู้นอนต่อต้องตู้
โดดยัง ได้ได้
เดี๋ยวโดดต้องตู้นู้นนะตู้ขวาตู้ขวาไม่ใช่ตู้นี้นะเออน่ะตรงไปตู้นั้นเลยตู้นั้นเลยตู้นั้นเลย
มันรู้ด้วย
เนี่ย
แต่อย่าให้มันเข้าให้มันออกเฟกก่อนนะเออ
มันรู้ได้ไงวะกูอยู่ตู้สอง
สวยขึ้นด่านฟ้าขึ้นด่านฟ้าน้องด่านฟ้ามีด่านฟ้ามีด่านฟ้ามีไม้อยู่เฮ้ยมีไม้อยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วไอเมดเปิดไหน
เฮ้ยมีไม้อยู่พี่
เอาไว้เปิดประตูหลังเลย
เออเปิดเลยเปิดประตูหลังเปิดเลย
เอ้ามันไปไหนวะ เฮ้ยต่อเฮ้ยอยู่เห็น
อยู่ข้างหลังแล้วต่อ นอนไม้ได้เออโอเค
มีไม้เหรอ
โอเคโอเคเล่นไปเล่นไปเล่นไป
พี่ตู้เดินมาตู้เดินมา
ไปยังโดดไม่ได้ยังโดดไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเข้าตู้ไงเต็บตู้
ต้องวนอีกต้องอีกทีหนึ่ง ไฟฉายหมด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 
พี่มีไฟฉายปะ เรื่องเอาผมวาง
เปิด
มันเปิดตู้
ให้เลย
เลยไหมพี่
มันเปิดตู้มันกลัวตู้มันกลัวตู้
พี่อ่ะผมวางให้เลยเนี่ยไฟฉายโทมัสเนี่ย
ได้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  เอ้
เปิดประตูเลยไหม
ย
เอ้ย อากุชิไง
เฮ้ยดักกลับมาได้พี่ได้แล้ว ได้ไฟฉายแล้ว
มาพี่มาตู้
เฮ้ยโอ้ ไปไปประตูหลังประตูหลังประตูหลัง ประตูหลัง หนักเลยนี่หนักเลย หนัก โอ้ย จากกระตายหมด ต้องรีบปั่นก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ มันต้องนิ่งสู้เนาะ
มึงต้องนิ่งยังไงมันก็มันบังคับเดินหามึงอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเดิน
ไม่พี่ มันชนตู้แรกมันมาอยู่ตู้สองเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ผมอุตส่าห์เข้าตู้สองเย็ดแม่ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยใจมันสู้จัดเลย
Easy โอเค Happy
Happy เออเดี๋ยว ปี้ funny อะไรอ่ะพิมพ์ไปอ่ะ
No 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 no
ไอ้เหี้ย
report you มันจะ report กูแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะ report แล้ว กู GG ก่อนเดี๋ยวมัน report